It's time to
Land.
go back on land.
Go back on land.
ค่ะ Hello Penguin.
Swimming, swimming.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาแนะนำหนังสือสำหรับเด็กที่โบเนี่ยอ่านให้น้องออมสินฟังนะคะ ว่าเราเนี่ยอ่านหนังสืออะไรบ้าง หรือว่ามีหนังสือเล่มไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะ
I
Singing น้องออมสิน is singing <laughs> ก็จริงๆหนังสือของน้องออมสินเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ที่โบไม่ได้แบบมาแนะนำตั้งแต่ก่อนหน้านี้เพราะว่าด้วยความที่เขามีหนังสือเยอะมากก็เลยไม่รู้จะเริ่มจากเล่มไหนก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าจะมารีวิวเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมเล่มไหนก็จะทำเล่มนั้นก่อนเนาะ อาจจะไม่ได้เรียงตามลำดับอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นหนังสือของ National Geographic นะคะ เป็น National Geographic Kids นะคะ เป็นของสำหรับเด็กโดยเฉพาะเนาะ ซึ่ง National Geographic Kids เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเลเวลอยู่เนาะ ตัวนี้เลยนะคะ ชุดนี้ที่ซื้อมานะ มันจะเป็นชุด pre-reader ค่ะ เป็นเอ่อเลเวลแรกเลย เป็นเลเวลเหมือนเป็นเลเวลศูนย์น่ะที่มาแนะนำตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมาะมากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการสอนลูกสองภาษานะคะเอ่อถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะยังไม่ได้คล่องมากเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่ายังอ่านไม่คล่องเนี่ย ตัวนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าถ้าเราเริ่มจากตรงนี้นะคะ มันก็จะง่ายหน่อย เพราะว่าเนื้อหาในหนังสือเนี่ยจะไม่ได้ยากมากนะคะ ข้างในเนื้อหาข้างในนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งหน้าต่อหนึ่งประโยคแบบนี้นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สอนลูกสองภาษา หรือว่ากำลังเริ่มฝึกอ่านภาษาอังกฤษให้ลูกนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะดีนะ อีกหนึ่งอย่างก็คือ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะคะ มันน่ารักดี อันนี้นะจริงๆโบแบบโบชอบชุดนี้มากนะคะ แล้วก็ปลูกฝังให้ลูกได้รู้จักสัตว์ได้รู้จักธรรมชาตินะคะ นี้นะคะ อย่างเล่มนี้นะคะ Hello Penguin นะคะ รูปมันก็จะน่ารักน่ารักเนาะ มันก็จะไม่ถึงขั้นกับยาวมากเนาะสำหรับเด็กก็ดีด้วย เพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ยสมาธิเขาจะยังไม่ได้ยาวมาก เพราะฉะนั้นหนังสือที่มันยาวมากๆอ่ะเขาจะหมดความสนใจได้ไว รูปก็จะเป็นรูปแบบน่ารักด้วย อย่างเงี้ยค่ะ อ่า นี่เป็นเรื่องเพนกวินนะคะ มี at the beach เอ่อ มี bunny อย่างเงี้ย มีกระต่ายน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยนะ มีเกี่ยวกับโคอาล่าใช่ไหม มีนกฮูกอย่างเงี้ยค่ะ hoot owl sleep bear อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีคำศัพท์ต่างๆนะคะ ที่คำกริยาหรือว่าคำศัพท์ต่างๆที่ใช้เนี่ยก็จะเรียนรู้จากตรงนี้ได้ด้วย นี่อะอย่างสมมติคำศัพท์จริงๆเขาจะมีเรียงคำศัพท์มาให้เลยนะคะ อย่างเช่นคำศัพท์ในเล่มนี้ก็จะมี play มี run swing stretch climb hide see swat eat lick Clean Cuddle Yawn Sleep อย่างเงี้ยค่ะ เล่มนี้นะ ชุดนี้นะโบซื้อมาแล้วโบภูมิใจมาก เพราะว่าซื้อมาแล้วนะคะ น้องออมสินชอบเลยนะ แบบอ่านทันทีนะคะ <laughs> จับทันที เพราะว่าบางทีเนี่ยเราซื้อหนังสือมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าซื้อมาทุกครั้งแล้วลูกจะชอบทุกครั้งนะคะ บางทีเราต้องให้เวลาเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อหนังสือมาแล้ว ลูกไม่ชอบทำไมอ่ะยังไงลูกไม่อ่านนะคะ ไม่ต้องท้อค่ะ เราเอาวางไว้ที่ต่างๆ ที่เขาแบบสามารถเห็นได้อะถ้าเกิดเขาไม่มีอะไรทำเขาไม่รู้จะเล่นอะไร เดี๋ยวเขาก็มาหยิบดูเองนะคะ อันนี้จริงๆมันมี ยี่สิบ เล่มแหละ แต่ว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ แล้วก็มันสั้นๆ วันหนึ่งเนี่ยเราก็อ่านได้หลายเล่มนะคะ อย่างก่อนนอนเนี่ยสมมุติเราอ่านไปเลย สี่ห้า เล่มก็ยังได้นะคะ มันจะมีหลากหลาย แล้วก็เราให้เขาเลือกเองว่าเขาอยากอ่านแบบไหน เขาอยากอ่านเล่มไหนนะคะ อันนี้โบซื้อมาจากใน Facebook นะคะเอ่อที่โบเห็นเนี่ยก็ใน Lazada ใน Shopee อะไรก็มีนะ แต่ว่าโบก็ไม่รู้ว่าราคาแบบแพงกว่าหรือถูกกว่านะ เพราะว่าโบซื้อมาแล้วโบก็ไม่ได้สนใจอีกเลยเนาะ โบซื้อมาหนึ่งชุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองไปหาดูก็ได้ว่าร้านอื่นมีถูกกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูนี่ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นชุดแรกนะคะที่อยากจะมารีวิวให้ดูนะคะ การอ่านเนี่ยถ้าเราอยากให้เขาได้สองภาษาจริงๆเนี่ยเราก็ค่อยๆอ่านจากเล็กๆไปก่อน ทำจากสิ่งที่เราสามารถทำได้ก่อนนะคะ อ่านได้ทีละนิดทีละนิดก่อนนะคะ ค่อยๆเติมไปไม่เป็นไร โบก็ได้คำศัพท์จากในเนี้ยเยอะมากๆเลยนะคะ แบบอ่านบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆซึมซับไปเองเนาะ เดี๋ยวโบก็จะพยายามมารีวิวให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ หลายๆชุดหลายๆเล่มเนาะ อาจจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ อาจจะมีภาษาไทยบ้าง ภาษาอังกฤษบ้าง หนังสือสองภาษาก็มีนะ ก็เดี๋ยวจะหาเวลามาอัดคลิปนะคะ มาแชร์ มารีวิวให้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ให้น้องออมสินตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> แล้วกดกระดิ่งให้น้องออมสินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>